ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับแล้วก็ผมบัวเทอร์วันนี้ผมจะมาสอนรับ BEN ทรี ดี นะใน map ที่มีชื่อว่า Find the Ben นะฮะ ก็อันนี้จะเป็น badge นะฮะ ไม่ใช่ของฟรีเนาะก็ผมก็จะทำคลิป badge ตอนที่ผมว่างๆนะฮะ มันจะคล้ายกับช่องฝันเกมเมอร์ เอ็กซ์ ดี และถ้าเกิดผมแต่งตัวเป็นฝันก็ไม่แปลกใจถ้าใครเห็นอ่าโพสต์ของผมก็น่าจะรู้แหละว่าผมนั้นแต่งปั่นและก็ตั้งชื่อปั่นนั่นเองนะฮะ ก็ไม่น่าไปตั้งชื่อเลย เดี๋ยวเจ็ดวันนี้เดี๋ยวผมก็จะตั้งชื่อกลับเป็น Blue Water คิว ดับเบิลยู คิว เหมือนเดิมนะฮะ ไม่อยากทำให้คนอื่นเข้าใจผิดและรู้สึกสำนึกผิดฮะ โอเค ก็วิธีการรับให้เรามาตรงหลังบ้านของบ้านหลังสีน้ำตาลนะ มันจะเห็นลูก orb สีฟ้าให้เรากระโดดเข้าไปนะฮะ อันนี้ให้เราผ่าน obby นะฮะ กดกระโดดผ่าน obby ไปเลยอ๋อนี่นะฮะ คือเบนให้เราเข้าไปเก็บเลยเนาะ พอเราเก็บเราก็จะได้เบนเนาะ วิธีการรับเบน ทรี ดี ก็มีเพียงเท่านี้ ใครจะชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมไปซื้อเสื้อเข้า Discord แล้วเข้ากลุ่ม Roblox ด้วย ไป